กระริงกิงกิง หอกฟิว ฉันทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ เอาใหม่ อ๋อนาฬิกาทำฉันตกใจหมดเลย วันนี้เปิดเทอมสินะ โอ้ยไม่อยากไปโรงเรียน ไม่อาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวไปสายอีอี กระโปรงนักเรียน เสื้อนักเรียนเป็นตัวไหนก็ได้เอาดอกไม้ใส่ไปเลย สวยงาม อันนี้น้องอีนะคะจะสมมุติเป็นชุดนักเรียนนะคะอ๋อเอาตัวนี้ดีกว่า ชุดนักเรียนของ ฉัน ฉันไม่มีสมุดเลยอ่ะ ฉันไม่มีสมุด ไม่เป็นไร ลงไปด้านล่าง ครูน่าจะแจกสมุดให้นะฉันว่า เอาขวดน้ำไปกระบอกเดียวโทรศัพท์ไม่เอาไปดีกว่าฉันกลัวลืม ไม่ต้องถามนะว่าน้องอีอ่ะเปลี่ยนกระเป๋าทำไมไม่บอกหรอกฮ่าฮ่า ไปนั่งที่ขอโทษนะคืออันนี้ที่เราต้องนั่งข้างหลัง อ๋อขอโทษ วับวับทำไมนั่งยากนั่งด้านหน้าดีกว่ากลัวมองไม่เห็น แถวกลาง เออใช่แล้วแกใช่ใช่จริงจริงใช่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  โอ้ยครูก็เหนื่อยเหมือนกันอ้าวอะแฮมอะแฮมอะแฮม สวัสดีจ้ะนักเรียน ดูเนี่ยครูจะสอนเลยนะ อ๋อ ลืมไปลืมแนะนำตัว สวัสดีคุณครูชื่อคุณครูมิสทีนนะจ๊ะคุณครูมิสทีนนะ วันนี้ครูเป็น ประจำเฮ้ยคุณครูประจำชั้นห้องป. จุดจุดจุดทับ8นะจ๊ะห้อง8นะจ๊ะ มีสิ้นสุดถึงห้อง9นะจ๊ะโดยที่ห้อง8นั้นจะติดสนามฟุตบอลนะใครออกไปเล่นแล้วมีเหงื่อครูจะปิดแอร์นะจ๊ะ รับทราบค่ะคุณครูกระเป๋าน้องเก็บอี ไปเก็บกันฮ่าฮ่า ไอ้ไปกระเป๋าครูก็ได้เนาะชดเชย เนาะ ครูคะหนูมีคำถามค่ะ หนูก็มีค่ะ หนูด้วยครูเห็นหนูไหม เด็กหลังห้องเลยครูให้โอกาสจ้ะ ทำไมจ๊ะ เขาบอกว่าผู้ใหญ่ห้ามไว้ทรงผมและทำไมคุณครูเปลี่ยนสีผมได้ล่ะคะ อ๋อพอดีครูไว้ตั้งแต่ครูยังไม่ได้สมัครเลยจ้ะ โอเคค่ะ ใครมีคำถามอีกจ๊ะ หนูค่ะ โอเค ถามเลย ทำไมคุณครูถึงตัวเล็กกว่าพวกหนูเหรอคะ อ๋อครูไม่รู้เหมือนกันนะ ใครอีก ไม่มีค่ะ อ่ะหนูก็ได้ค่ะหนู ว่าไง คือทำไมคุณครูถึงผิวดำจังเลยคะ เด็กหลังห้องก็ผิวเหมือนครูนั่นแหละ ใช่ใช่เก็บไปว่าครูสิ โอเค วันนี้คุณครูจะให้ทำป้ายชื่อนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูลบกระดานก่อนเนาะ โอ้ มันเขียนแบบนี้ เฮ้ย โคตรเจ๋งเลย โอเค เริ่ม นักเรียนคงรู้นะคะว่า1บวก1เท่ากับเท่าไหร่คะ2ค่ะ ถูกต้องค่ะ2ขอโทษนะคะ หนูมีคำถามว่าไง ทำไมคุณครูเขียนตัวหนังสือแบบนั้นล่ะคะ ถ้าครูเขียนไม่สวยเดี๋ยวครูก็อธิบายให้เธอเองแหละอ๋อค่ะค่ะ พอดีครูเกิดมาแล้วตัวหนังสือมันเป็นแบบนี้อ่ะ และเด็กๆรู้ไหม ว่าคนนี้คือใคร แอลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะ ไอแซคนิวตัน แอลเบิร์ตไอน์สไตน์จ้ะ เก่งมาก ใครพูดไอแซคนิวตัน เสื้อดำค่ะครูเสื้อดำ อ่ะครูลืมถามเด็กๆชื่ออะไรกันจ๊ะ หนูชื่อ คิดชื่อแบบ หนูชื่อพลอยค่ะ หนูเกี้ยมอีค่ะ หนู ชื่อ อาแมน ค่ะ ไม่มีด้านะคะ ชื่ออาแมนค่ะ แม่บอกว่าชื่อนี้มันไม่ซ้ำคนดีค่ะ เค ชื่อก็โอเคดีดี วันนี้นะ คุณครูจะ มาแนะนำตัวคุณครูนะ คุณครูแนะนำไปแล้วว่าครูชื่อมิสทีนและชื่อจริงของครูก็ชื่อมิสทีน่าเชลส์นะจ๊ะ ครูเป็นลูกครึ่งฝรั่งนะ เหรอคะ ดีจังเลยเนาะ ใครเป็นลูกครึ่งบ้าง หนูเป็นลูกครึ่งแอฟริกัน หนูจีนค่ะ ส่วนหนูมาเลเซีย โอ้ ลูกครึ่งทั้งห้องเลย วันนี้ขาดใครบ้างคะเนี่ย อ๋อ วันนี้ขาด เจน ฮะ เจนใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เจน มีเจน มีนี่ แล้วก็ลิค่ะ ชื่อคล้ายๆวงแบล็คพิงเลยนะเนี่ย อุ้ยหมดเวลาพอดีกลับบ้านได้จ้า โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เกมนี้นะคะ ชื่อเกม Avatarworld นะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย ได้อัปเดตใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ของทุกอย่างจะฟรีหมดเลย บ๊ายบาย